ท่านผู้ชมครับมาดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่ภาคเหนือหลายจังหวัดฝนตกหนักนะครับนี่ต้องจับตาเลยครับหลังการคาดการณ์ว่า ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนเนี่ยฝนจะตกหนักต่อเนื่องที่ภาคเหนือนะครับต้องมาดูกันว่ามวลน้ำก้อนนี้จะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคกลางหรือไม่แต่เรื่องของอุโมงค์ถล่มดินสไลด์เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้พอจะเห็นภาพหน้างานจากการรายงานของคุณพจนีสายกระจ่างไปแล้วนะคะก็คือมีปฏิบัติการในการกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็ทีมแพทย์ไปรออยู่บริเวณหน้างานแต่ว่าข้างในอุโมงค์ที่ลึกเข้าไปนะคะเต็มไปด้วยปฏิบัติการที่มีความเสี่ยงเพราะว่าต้องประเมินความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลามีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนงานนะคะเข้าไปปฏิบัติงานข้างในด้วยก็จะต้องทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะคะเป็นปฏิบัติการสืบเนื่องมาคืนนี้ก็จะเข้าสู่วันที่
ครับ
5 แล้วซึ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแผนกันอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมปฏิบัติการ 5 วันกับการค้นหายาวนานกว่า 180 ชั่วโมงในที่สุดพบคนงานคนแรกนะคะเราลองสรุปภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งอุโมงค์นี้ค่ะลึกเข้าไปเนี่ย2 กิโลเมตรโดยตั้งแต่ปากอุโมงค์เข้าไปเนี่ย 1.6 กิโลเมตรอันนี้เป็นระยะทางที่สามารถขับรถเข้าไปได้เพราะฉะนั้นหมายความว่าผู้ประสบภัยเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปมากกว่านั้นอีกสภาพอุโมงค์รถไฟสมมุติว่ามันเป็นลักษณะเป็นรูนะคะ ภายในรูเนี่ยค่ะจะมีดินถล่มลงมาในอุโมงค์ดังนั้นต้องทำอุโมงค์เหล็กกั้นเป็นอุโมงค์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันดินถล่มลงมาใส่คนที่ค้นหาคนหายอยู่ข้างใน คำถามสำคัญก็คือแล้ว3คนนี้อยู่ตรงไหนของอุโมงค์ จากบริเวณที่อุโมงค์ถล่มลึกเข้าไป3 เมตร เป็นจุดที่พบผู้เสียชีวิตนั่งพิงล้อรถบรรทุกอยู่ซึ่งจากข้อมูลผู้สูญหายในวันแรกระบุเอาไว้ว่า คนที่อยู่กับรถบรรทุกคือแรงงานชาวเมียนมาเป็นรถบรรทุกที่มีความสูง3 เมตร 50 เซนติเมตรแล้วก็นิยมใช้ในอุตสาหกรรมเหมืองค่ะ
จากคนแรกครับท่านผู้ชมครับขุดเข้าไปในแนวราบนะครับไม่เจอครับก็เลยขุดลึกลงไปข้างล่างอีก 1.8 เมตรแล้วก็อยู่ห่างจากพิกัดของคนแรก 4 เมตรนะครับดูในภาพครับจุดนี้เนี่ยคาดว่าเป็นพิกัดของคนงานคนที่2ครับซึ่งอยู่ในรถแบ็คโฮแต่ยังไม่รู้ทิศทางนะครับว่ารถแบ็คโฮนั้นอยู่ชิดซ้ายหรือชิดขวาของอุโมงค์ครับ ก็ยากอีกครับเพราะว่าทิศทางเนี่ยต้องชัดนะครับถึงจะขุดไปเจอ และจากคนที่2ลึกเข้าไปอีกประมาณ10 เมตรครับจึงจะเป็นพิกัดของคนที่3ที่เป็นหัวหน้าคนงานครับ
ผู้ว่าอธิบายเพิ่มเติมว่าอุปสรรคก็คือดินแล้วก็หินขนาดใหญ่ที่ขวางอยู่ก็เลยต้องเจาะเปิดทางนะคะโดยจุดที่พบร่างคนงานที่รถบรรทุกมีลักษณะเอียงซึ่งอาจจะมีช่องว่างพอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมุดหรือว่าแทรกตัวเข้าไปแล้วก็ค้นหาในจุดที่2และ3ได้ ทีมกู้ภัยของการรถไฟแล้วก็กู้ภัยจีนเปิดเผยภาพด้านในซึ่งต้องใช้กำลังคน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการขุดอุโมงค์ด้วยมือเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา แล้วก็ขุดเพิ่มทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่งลึกลงไปข้างล่างแบบนี้ค่ะเพื่อค้นหาอีก2คนนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมปฏิบัติการกู้ภัยกู้ชีพทั้งหมดจึงใช้เวลาแล้วก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงทุกนาทีค่ะ